ทั้งหลายของ สมเด็จพระจักรพรรดิ ส่วนขุนพลแก้วจะเป็นขุนศึกคู่ใจในการปกป้องรักษา ในการเสี่ยงทายนะครับ ผู้ที่จะได้เป็นขุนพลแก้วหรือขุนคลังแก้วนั้นจะต้องเสี่ยงทายโดยการ จับ ผู้ใดได้สีแดงจะได้เป็นขุนพลแก้ว ผู้ใดได้สี น้ำตาลจะเป็นขุนคลังแก้ว
เขาจะได้สีแดง
สาเหตุที่ต้องคัดเลือกเด็กวัยรุ่นมาเป็นตัวแทนเจ้านางน้อยขุนพลแก้วขุนคลังแก้วมีเหตุผลสองประการสำคัญคือสภาวะของเด็กจะมีความบริสุทธิ์กว่าวัยผู้ใหญ่ กล่าวคือแปดเปื้อนมลทินน้อยกว่าวัยผู้ใหญ่ส่วนประการที่สองเยาวชนอีสานควรมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่นับว่าสำคัญยิ่งสำหรับชาวอีสานไม่ควรมีเพียงสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมโดยปราศจาก เยาวชน นะครับ
สูงกว่าใคร
ครับ ตอนจะเป็นการเสี่ยงทายนะครับ ถ้าใคร จับได้สีแดงก็จะเป็นขุนพลแก้วสีน้ำตาล ก็จะเป็นขุนคลังแก้ว ใครเสี่ยงทายก็ออกมาครับผม รัวเลย ครับผม ทั้งขุนพลขุนคลังแก้วนะครับ จะใช้ในขบวนแห่พระอุปคุต พรุ่งนี้เช้านะครับผม ครับ ต่อไปก็จะเป็นการฟ้อนหางนกยูง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ศิลปะไทยใหญ่ จากรัฐฉานประเทศพม่านะครับ การฟ้อนหางนกยูงนี้ จะใช้ ฟ้อนเฉพาะ ต่อหน้า พระจักรพรรดิและกษัตริย์ ผู้มีบารมีสูงเท่านั้นและจะฟ้อนนอกเขต ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เลย นะครับ ถ้าใครไปที่ รัฐไทยใหญ่ รัฐฉานที่พม่านะครับการฟ้อนนี้จะฟ้อนในเฉพาะ วิหารหรือวังหลวงเท่านั้นนะครับเป็นการถวายบูชา อย่างสูงนะครับ เมื่อช่างฟ้อน ลำหางแทนนกยูงเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะมีการคัดเลือก นางแก้วเจ้านางแก้ว เพื่อที่จะใช้เป็นตัวแทนของเจ้านางแก้ว ถือเครื่องถวายสักการะ แด่องค์พระธาตุพนมในวันพรุ่งนี้นะครับ
ไม่รู้ดิ เขากำลังเดินมารู้แค่นี้ หัวคือนี่เนาะ ยังไม่
ครับนี่จะเป็นการเสี่ยงทายในการเลือกนางแก้วเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของเจ้านางแก้ว ถวายเครื่องราชสักการะในวันพรุ่งนี้เช้านะครับโดยจะ คัดเลือก โดยการเสี่ยงทาย ใบมะยมนะครับผม พิธีการเสี่ยงทาย ใบมะยมนี้ก็ จะให้ เด็ดใบมะยมทีละใบของใครเหลือ ใบสุดท้ายผู้นั้นก็ จะถือว่า ได้ เป็นตัวแทน เจ้านางแก้ว เจ้านางน้อยนะครับ
ไม่รู้แล้วใครคนที่สอง ไม่อยากมันเข้า
ติ
ผู้ชาย หนูคิดว่าคนที่สาม คนที่สองมากกว่า
อันนี้เป็นการเสี่ยงทายนะครับผม ว่าผู้ใด
คนที่ห้า
มีบุญที่จะได้เป็นตัวแทนเจ้านางน้อย ในการถวายเครื่องสักการะ องค์พระธาตุพนมในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผม
เหลือคนละใบ
ตามตำนานมุขปาฐะกล่าวไว้ว่านะครับอดีตการเจ้าหญิงแห่งเมืองจำปาสักหรือเจ้านางน้อยได้มีการแต่งงาน ด้วยไม่ต้องการตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองโดยได้หลบหนีมาทางเรือจากนั้นได้มาขึ้นฝั่งที่ท่าพนมและได้ตั้งรกรากอยู่ณอำเภอธาตุพนมสืบลูกหลานต่อมานะครับด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเจ้านางน้อยได้บำรุงทำนุพระศาสนาพระธาตุพนมเรื่อยมาจนสิ้นอายุขัยในเวลาต่อมาเรื่องราวของเจ้านางน้อยได้ถูกเปิดเผยขึ้นจึงได้มีการสร้างรูปปั้น แทนตัวเจ้านางน้อยและสามีเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีที่เจ้านางน้อยได้อุปถัมภ์พระศาสนาปรากฏอยู่บริเวณซุ้มประตูโขงสืบมาจวบจนปัจจุบัน
เอียงตับคนที่หนึ่ง สอง
ตัวดู ครับผมได้นะครับเจ้านางน้อยพรุ่งนี้นะครับจะได้เป็นตัวแทนเจ้านางน้อย ครับ
สกปรกหมดเลย เวที
ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการฟ้อนของมนะ ของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
โอ้ยละ ละป่าเอ้ยป่าห้องป่าง ดังไก่เป็นไล่ตังเดละนอ ละป่าเอ้ยป่าห้องยองยอน มาดัง อ่อน อยู่ บนเดียวเขียวใบงามเอ้ย โอ้ยโอ้ยละนา บัดนี้สุนเสียงสีไข่ต่างมอมหาสารคามบ่ฮ้อนเศร้า เหลืองเท่าเฮามีแต่ซื่นพ้องเหียยืนแต่ขังโบกลานปุ่นบ่หมุนลืมคือน้ำซึมบ่เคยขาดน้ำใจคำบ่เคยคุณ มหาธาตุนาดุลสืบสร้างสารบ้านให้อยู่เย็น และเห็นงามเหลืองความดี มีอยู่ทั่ วัฒนธรรมยังอัวลัวบ่มัวเศร้าแม่นเก่ามองภูมิใจในพี่น้องเหลืองเท่าทองเด้อน้องพี่ มอตับชีของเขานี้คือมูลก่อน แม่นตอนคำใส่งามงาม โอ้ยโอ้ยละนา
ภาษาลำชีไล ยังชื่นสุขใจในตักกศิลา
มหาสารคามนอ มหาสารคามนอ กินพ่อนำชี้สงสารพลาเอ้ยพลาบุญทรงโยให้มาอยู่สารคามเหลืองเอางามแดงคำเหลือค่ามาเห็นกับตาสิลืมบ้าน สิลืมบ้าน ครับ